On the Tee สัปดาห์นี้ครับ อยู่กันที่สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับนะครับคลอสซีบรรยากาศดีๆ ลมแรงๆแบบนี้ ผมพาโปรสุดหล่อทั้งตีไกลทั้งตีตรงคนนี้มา แนะนำเลยครับ สวัสดีครับโปรกรีนครับ
สวัสดีครับผมผมโปรกรีนนะครับโปรเศรษฐวุฒิโสพลกุลเกียรตินะครับผม
เป็นโปรตีไกลมากๆท่านหนึ่งเลยนะครับ ที่มีชื่อเลื่องชื่ออยู่แล้ว วันนี้ลมแรงขนาดนี้ครับ มีเทคนิคอะไรอยากมาสอนผมไหมครับ
ก็จะเป็นการ drive ลูกพุ่งต่ำนะครับ
เอาแบบ
พุ่งๆเลยครับ
เฉียด เฉียดตั๊กแตนทั้งหน้าเลยไหมฮะ
เอาเอางั้นเลยครับ
เอางั้นเลย
<laughs> เรามาเริ่มเลยนะครับก็คือวันนี้เรามาเน้นเน้นช็อต low ball หรือ drive ต่ำนะครับโอเคเพื่อสู้ลมพอเจอสนามคอสแบบนี้ลมแรงๆนะครับ
อืม ครับ
อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะครับลูกพุ่งต่ำ
ได้ครับเทคนิคมียังไงบ้างครับโปรกรีนครับ
โอเค จริงๆเทคนิคหลักๆนะครับก็คือปักทีให้สั้นลงนิดนึง
อืมจาก
แล้วก็เลื่อนตำแหน่งบอลเข้ามาข้างในเท้านิดนึงครับ
ตำแหน่งกันนะหมายความว่าทีจากปกติที่เราปักความสูงเหนือหัว driver ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับ
อ่ะฮะก็ให้มาประมาณไม่พ้น driver เลยครับ
ไม่พ้นเลยเหรอครับผมก็คือแบบมิดมิด
ครับผม ใช่ครับ
ลูกกอล์ฟนี่คือไม่สูงกว่า driver ใช่ไหมครับ
ไม่สูงกว่า driver เลยครับ
แล้วตำแหน่งบอลที่บอกว่าขยับมาทางขวานิดนึงนี่คือยังไงครับผม
ก็คือให้ตำแหน่งบอลเข้ามาข้างในเท้าขวามากขึ้นนิดนึง
ก็ ก็คือจะเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่งกลางตัวมากขึ้นถูกต้องไหมครับผมไหนขอลองดูเทคนิคคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผมใช่ครับ ได้ครับผมโอเค นี่นะครับตำแหน่งนะครับดูที่หัวไม้นะครับเวลาวางสังเกตว่า จะแทบไม่พ้นขึ้นมาบน driver เลย
อืม
ถ้านักกอล์ฟบางท่านจะปกติคือลูกกอล์ฟจะเลยขึ้นมาครึ่งนึง
ครับผมถูกครับ
แต่ถ้าจะตีให้มันต่ำ ปักลงไปอีกครับต่ำลงไปนิดนึง้
โอ
ครับผมประมาณนี้ครับหลักๆง่ายๆสำหรับ
อันนี้
ปักที
อันนี้คือข้อแรกครับปักทีครับเรื่องสำคัญคือปักทีให้ต่ำกว่าก็คือลูกเนี่ยจะไม่เลยขึ้นมาเหนือหัว driver นะครับ
ใช่ครับผม
ข้อที่สองครับผม
โอเคเรามาดูเรื่องตำแหน่งบอลนะครับปกติ driver จะอยู่ ส้นเท้าซ้ายนะครับแต่ถ้าจะตีให้ต่ำนะครับโอเค ขยับเท้าซ้ายออกไปอีกสักเล็กน้อย อ่าเพื่อให้ลูกบอลเข้ามาอยู่ในตัวมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้
อืม ก็คือลูกบอลนะครับจะอยู่ข้างในตัวมากขึ้นทางด้านซ้ายก็คือจะอยู่
ใช่ครับผม
กลาง center มากขึ้นครับ
ใช่ครับผม
แล้วเรื่องวิธีการตี ต้องทำแบบไหนอะไรยังไงไหมครับ
จริงๆแล้วพอเวลาตำแหน่งบอลเราเลื่อนนะครับ
ครับผม
วิธีการตีมันก็จะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพยายามไปทำอะไรเลยก็ได้นะครับเพราะด้วยตำแหน่งบอลมันเข้ามาข้างในแล้วหน้าไม้มันก็จะโดนลูกปะทะในสถานที่ยังไม่เสยขึ้น
อืม อ๋อโอเคครับผมงั้นสรุปสามข้อให้ผมฟังหน่อยไหมครับโปรคินข้อที่หนึ่งครับผม
ปักตีให้สั้นลงครับให้เตี้ยลงโอเค
อืมข้อที่สองครับผม
เลื่อนตำแหน่งบอลเข้ามาข้างในตัวมากขึ้นครับ
โอเคข้อที่สามครับทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนปกติใช่ครับผม
โอ้โห เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการตีลูกต่ำเพื่อเล่นกับลมนะครับสไตล์โปรกรีนนะครับผม
ครับผม
ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ